สวัสดีค่ะนี่คืออะไรเอ่ยเอโดซีเอโดซีมีหลายๆคนถามว่าเด็กกินเอโดซีได้ไหมคะได้เดี๋ยววันนี้เมียญาจะมากินเอโดซีให้ดูใช่ไหมคะโอเคใส่กระเบียอ่ะาาอ่ะใส่ลงไปเลยค่ะบิดใส่ลงไปอย่างนี้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่อ่ะ จากนั้นเราก็ใส่อะไรอีกจากนั้นเราก็ใส่น้ำใส่น้ำลงไปใส่น้ำไม่ต้องเยอะมากนะคะเอาเท่าที่<ม>น้องพอกินไหวค่ะใส่น้ำไปล่ไาไปด่าเด็กแม่ตบาวันนี้พอดีว่าเนย่าไม่สบายเราก็เลยให้เนย่ากินที่ห้าหยดนะคะปกติเด็กสองขวบก็จะกินที่สองหยดค่ะ อ่ะเชเชฟเปิดฝาเองเลยเออกินได้เลยค่ะอร่อยไหมกินเลยยกกินเลยกินให้ดูเลยว่ากินได้นะคะอ่าอาด้วยอาเยี่ยมแกแต่เอโดซีอยู่ไหนเอามาโชว์หน่อยโชว์ให้กล้องดูหน่อยค่ะกินทุกวันไหม เอา,าก,กินก <laughs> ชอบแกล้งเหรอ,อหรสชาติเป็นยังไงบ้าง <c oughs> มันเปรี้ยวใช่ไหม <c oughs> โอเคบายบายก่อน <c oughs> <c oughs> บายบาย <c oughs>